สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กับรถ BMW คันนี้จะเป็น BMW Z4 นะครับคันนี้จะเป็นตัวรหัสตัว G29 เป็นตัวใหม่เลยนะครับวันนี้นะฮะมีการติดตั้งนะครับอันนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำทางร้านด้วยนะครับติดตั้งเป็นตัวล้อแบรนด์ G-Force GF06 เป็นล้อ 1 ชิ้นนะครับคุณสมบัติพิเศษตัวล้อเนี่ยจะเป็นตัวล้อกึ่งก้านวายนะฮะดูแล้วแบบว่าจะเต็มๆนะครับสำหรับลายนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเลือกติดตั้งนะครับเป็นยาง Toyo Proxes Sport ด้วยนะฮะ Toyo Proxes Sport ตัวนี้ยางที่เราติดตั้งให้หน้าเนี่ย255 35นะครับหลังเป็น295 30นะครับเน้นเรื่องของการขับขี่ตัวรถตัว Z4 เนี่ยจะเป็นตัวขับหลังนะครับแต่ต้องเน้นเรื่องของตัวดอกหลังค่อนข้างแน่นและต้องตัวกว้างเต็มมากขึ้นนะฮะสำหรับคันนี้เลยนะครับด้วยตัวสีล้อเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นตัวสีล้อเนี่ยเป็นสีกันนะครับค่อนข้างที่จะค่อนข้างสวยนะครับตัดกับตัวรถ body รถเนี่ยสีแดงดูเต็มมากๆนะครับสำหรับคันนี้เลยสเปคล้อหน้าเนี่ย8นิ้วครึ่งสเปคล้อหลัง10นิ้วนะครับและคันนี้นะฮะเราเลือกติดตั้งด้วยชุด spacer นะครับเป็นพร้อมน็อตด้วยเพราะว่าเสริมขึ้นมาอีก10มิลเขาเรียกว่าล้อเนี่ยจากซุ้มนะฮะจากซุ้มขอบเนี่ยให้พอดีนะฮะสำหรับตัวรถถือว่าลงตัวมากๆนะฮะสำหรับ spacer ที่เราติดตั้งเข้าไปพอดีเป๊ะๆเลยสวยๆนะครับถ้าใดที่ชื่นชอบในการเปลี่ยนนะฮะเรามีสินค้าและตัวเลือกสำหรับล้อแบรนด์ G-Force เนี่ยเยอะมากนะครับมีทุกรุ่นทุกรายการเลยสำหรับล้อ G-Force ล้อแบรนด์ไทยบ้านเรานะครับติดตั้งสำหรับรถยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะมากสำหรับล้อแบรนด์ G-Force แบรนด์นี้นะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านด้วยครับที่สนใจในการเปลี่ยนล้อนะครับเรามีสินค้าพร้อมบริการเลยนะครับจะเป็นล้อแม็กรุ่นไหนก็ตามนะครับสามารถสอบถามทางร้านได้ยินดีให้บริการนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางนะครับของทางร้านเคออโต้ของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ